สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ส่องด่วนด่วนณิชาเคลื่อนไหวแล้วโพสต์ภาพนี้ เอฟ ซี ถึงกับแห่เมน นางเอกสาวณิชาณัฐณิชาเคลื่อนไหวผ่านโพสต์อินสตาแกรมล่าสุด ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าความรัก โดนแฟนหนุ่มโตโน่ภาคินหักหลัง และนอกใจโดยณิชาโพสต์ภาพบรรยากาศเงียบสงบของต่างจังหวัด โดยภาพแรกนั้นเป็นภาพซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างที่มีฉากหลังเป็นพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจงใจสื่อความในเกี่ยวโยงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคอมเมนต์กำลังใจมาเต็มๆทั้งจากเพื่อนๆในวงการและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เพียบเช่น ผมทวงคืนณิชาของผมได้แล้วนะ รักตัวเองมากๆนะคะ พี่ณิชาเก่งที่สุดเลย ซากปรักหักพังกับพระอาทิตย์กำลังตกพังไปซ่อมได้นะ ลูก เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะ เป็นกำลังใจให้มาเสมอและตลอดไป ชอบนี่คือความเงียบที่ปิดจบที่ดีที่สุด สุดยอดค่ะ เก่งมาก เงียบสงบสยบ ทุกความเคลื่อนไหว ไม่ต่างอะไรกับตึกสตงถล่มแต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี โชคดีที่ถล่มในวันนี้ดีกว่าถล่มในวันหน้า อย่าให้ใครมาพรากความสดใสของเธอไปนะ ชีวิตที่สดใสรออยู่นะ น้องณิชาขอทวงคืนสาวน้อยสดใสบริสุทธิ์ของพวกเราคืน ต่อไปขอให้น้องพบเจอ แต่สิ่งดีๆคนดีๆ ชีวิตรุ่งพุ่งขึ้นไป งานรุมตลอดทั้งปี ลืมเรื่องเลวร้ายความทรยศนี้ได้ไวๆนะคะ และอื่นๆ